สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลัก10ล่าง จับคู่กับสูตรหลักหน่วยล่างแบบ 25 ชุดตรง ระยะยาว ประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางแนวทางของหลัก10ล่างนะคะ จับคู่กับสูตรหลักหน่วยล่างนะคะแบบ 25 ชุดตรงนะคะ2สูตรนี้เป็นสูตรระยะยาวทั้งคู่เลยนะคะอาจารย์ทำมาฝากให้ FC ของทางช่องนะคะรวมทั้งท่านผู้ชมที่แวะเวียนเข้ามาชมในช่องของอาจารย์ด้วยนะคะ อาจารย์จะเริ่ม คำนวณแล้วก็เขียนให้ดูนะคะคำนวณมา แล้วนะคะแล้วก็มานำมาเขียนให้ FC ได้ชมกันตั้งแต่งวดที่ 30เลยนะคะ งวดนี้นะคะแนวทางของหลัก10นะ ก็คือ5 6 9 0 1 5 6 9 0และ1มันจะเดินเหมือนกันนะคะคือ5บวก1เป็น6บวก3เป็น9 9บวก1เป็น0 0บวก1ได้1ส่วนหลักหน่วยจะ8 9 0 1 5 8 9 0 1แล้วก็5เดินก็8บวก1เป็น9บวก1เป็น0 0บวก1ได้1และ1บวก4เป็น5งวดแรกออกมาที่50นะคะที่อาจารย์ทำตัวอย่างให้ดูนี่เป็นงวดที่1แต่ว่าอาจารย์ คำนวณมาตอนนี้ถึง30งวดแล้วนะคะยังไม่หลุดเลยนะคะงวดที่30เนี่ย เข้าไปนะคะ5 5 0ใช่ไหมฝั่งนี้เอา5ฝั่งนี้เอา0ออกมาที่50อันนี้เป็นแบ่งฝั่งเนาะอาจารย์ใช้สีส้มแล้วกันหลัก10เลข5แล้วก็หลักหน่วยเลข0ทำแบบนี้เลยนะคะ50ตรงเลยค่ะ ต่อไป งวดที่31 4บวก1เป็น5บวก3เป็น8เป็น9แล้วก็เป็น0ฝั่งนี้ก็7 8 9 0บวก4ได้4เป็นงวดที่31จาก50แล้วก็มา54 ตามนี้เลย5 4 โอเค5สีส้มนะ4สีเหลือง ค่ะ อันนี้ก็มาในแนวทางของ2ตัวตรง คล้ายๆบนนะที่อาจารย์เคยวางไว้ให้ของบนก็ตรงเหมือนกันงวดที่แล้วก็ตรงนะคะ งวดนี้ก็ลองไปเลือกดูใครชอบตัวไหนนะอันนี้เรามาดูงวดที่32นะคะ เลข9 9 0 3 4แล้วก็5ต่อมา ของหลักหน่วยล่างก็คือ1ไล่ไปเลย2 3 4 4กับ4เป็น8งวดนี้ออกมาที่3 2ตัวไหน3หลัก10 3หลักหน่วย2ออก3 2เห็นไหม ตรงๆเลยนะคะแต่ว่า55เป็น25ชุดตรง ใครจะวิธีการไหนก็ได้นะคะ ใครชอบสูตรไหนก็เลือกที่สูตรนั้นไปเสี่ยงโชค ดวงใครดวงมันเนาะอาจารย์ก็พยายามทำไปเรื่อยๆตามวันเวลาที่มีให้นะคะ บนบ้างล่างบ้างสลับกันไปนะคะ ตามนี้ ต่อมาเนาะ งวดที่33นะคะ ตัวแรกเลยคำนวณมาบวกมาตัวสุดท้ายได้ที่เลข3 3แล้วก็บวก1เป็น4 4กับ3เป็น7เป็น8แล้วก็เป็น9ส่วนหลักหน่วย ขึ้นที่เลข5ไล่ไปเลย5 6 7 8 8กับ4เป็น12นี่นะ ตรง3 2แล้วก็ไป3 6 3 6อย่างนี้นะ เป็น ตรงนะคะตรงอย่างอาจารย์คำนวณมานี่คู่นี้ยังไม่เจอยังไม่ได้ตัวกลับเลยนะคะได้ตัวตรงทุกงวดเลย งวดนี้จะเป็นยังไงก็ แล้วแต่ชอบนะ อันนี้จับแบบตรงๆให้เลยนะคะ ใครไม่ชอบแนวทางแบบนี้ก็ไปดูพวกครบล่างก็ได้นะคะ ขยับขึ้นไปเป็นงวดที่34 34งวดแล้วนะ เราก็มาดูตัวนี้เลย เลข8 8นะ8บวก1เป็น9บวก3ก็เป็น12 2บวก1เป็น3แล้วก็บวก1เป็น4ส่วนหลักหน่วย งวดที่34เลข4นะ4 5 6 7 7กับ4เป็น11เลขที่ออกต่อจาก36ก็เป็น8 5โอเค8 5หาเลข8ก่อนอยู่นี่เนาะ8 5 อันนี้ก็เป็น25ชุดตรง บางท่านนะก็ชอบแบบนี้นะคะชอบแบบชุดเดียวไปเลยไม่ชอบจับชนเนาะ เอาเป็นชุดๆไปเลยแบบนี้ก็เลือกเลยนะคะท่านผู้ชม ต่อมานะ งวดที่35งวดที่35ตัวแรกที่คำนวณมาได้ก็คือเลข4 4บวก1เป็น5 5บวก3เป็น8เป็น9แล้วก็เป็น0ส่วนฝั่งนี้นะคะหลักหน่วยล่างเราได้ที่เลข6 7 8 9 9บวก4เป็น13แล้ว เลขออกมาที่0 6อันนี้งวดที่แล้วนะ ดูก่อนมีไหมอ้าวมีเนาะ0 6 0ตรงนี้นะแล้วก็6ฝั่งนี้0 6ก็แสดงว่าพอเราไขว้คู่กันมันจะได้25ชุดตรงนะคะ ตามนี้เลย0 6นี่นะ มาลุ้นกันงวดนี้จะเป็นงวดที่36นะคะ36อาจารย์คำนวณมานะตัวแรกขึ้นที่เลข2บวก1เป็น3 3ก็3เป็น6เป็น7แล้วก็เป็น8นะ แล้วก็ฝั่งทางที่เป็นหลักหน่วยได้ล็อกเดียวกันเลยค่ะท่านผู้ชมคือ6 7 8 9และ3นี่แหละนะคะ รอผลเลยเนาะว่า หลัก10เนาะจะมาเลขอะไรใช่ไหมแล้วก็เว้นนิดนึง หลักหน่วย เป็นเลขอะไรแบบนี้นะคะ ของงวดวันที่16พฤษภาคม อาจารย์ฝากช่อง Me De Channel นะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชมที่เข้ามาชมแล้วก็ FC ของทางช่องด้วยนะคะทีนี้เราจะชอบตัวไหน ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมใครจะเลือกตัวไหนแต่ว่าอาจารย์จะไขว้คู่ให้เพื่อได้เห็นชัดเจนนะคะ เราคำนวณมาเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือ2 3 6 7 8นะ2 3 6 7 8ก็2 3 6 7 8นะอาจารย์เขียน2 3 6 7 8 2 3 6 7 8 2 3 6 7 8 2 3 6 7 8ถูกต้องเนาะต่อไปตัวนี้ก็จะเป็น6 7 8 9 3 6 7 8 9 3อ้าวเอามาไว้ด้านหลังถูกต้องเสร็จร้อยเราก็จะใช้แต้มนะคะ ใครจะใช้แต้มสูตรไหนก็ได้หรือใครจะใช้แต้มตัวชนก็ได้นะคะ แต้มตัวชนก็จะมีประมาณนี้นะคะถ้าระยะยาวนะคะทั้งหมด24งวดรวดเลยนะคะถือว่าเดินยาวนะถ้าเป็น2สูตรจะชนที่4032หรือใครจะเลือกเอาสูตรใดสูตรหนึ่งเพียงสูตรเดียวก็ได้นะจะมีสูตรเดินดีระยะ33งวดก็มีนะคะท่านผู้ชมมันจะเป็นลักษณะเป็นเดี๋ยวอาจารย์เขียนให้เนาะถ้าแต้มเดียวนะ33งวด ชุดเดียวนะ33งวดแล้ว เขียนตรงนี้ก่อนนะถ้าเป็น33งวดเดี๋ยวเล็งให้ถ้ามาโดนตรงนี้ก็อาจจะใส่สีเหลืองให้ก็ได้เดี๋ยวดูนะถ้าเป็นแต้ม อาจารย์ทำลูกน้ำให้นะขี้เกียจเขียนเนาะ ทำแบบนี้แล้วกันรู้กันนะว่าคือแต้มนี่นะ แล้วก็เป็นแต้มถ้าใช้1สูตรนะ เลขมันจะมีแบบนี้นะก็คือ3 4 5 6แล้วก็7นี่เห็นไหมคะท่านผู้ชม3 4 5 6 7ถ้าเราเอามาเทียบกับตัวนี้มันจะมี ชนตรงนี้ถึง2ตัวเลยนะแต่ถ้าเอาทั้งหมด4 5สูตรนะชนตัวเดียวนะคะถ้าเราเอาแบบนี้ถ้าเอาสูตรนี้สูตรเดียวก็จะมีตัวนี้ กับตัวนี้ที่ชนกันนะ เอา2สูตรนี้ก็ได้เดี๋ยวอาจารย์สไลด์ให้ดู4 4กับ3แบบนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นสีเหลืองๆแล้วกัน ก็เป็นแต้มระยะยาวนะคะอันนี้ขึ้นหน้าใหม่แล้วเป็นงวดที่26นะ ก็มี51แต้ม0 50แต้ม5 54แต้ม9 32แต้ม5 36แต้ม9 85เป็น13 06แต้ม6นี่26 27 28 29 30 31 32และ33งวดเริ่มเข้าจริงๆตั้งแต่งวด61นะงวดที่1นี่ค่ะ61นะเอ้ยงวดที่1นี่61เลยนะเป็น7 6กับ1บวกกันเป็น7แล้วก็ไล่มาก็คือเข้าทุกงวดเนาะ นี่อาจารย์สไลด์ให้ชมนะคะ ตามนี้เนาะอาจารย์วางแต้มลงไปก่อนแล้วเรามาดูกันว่าจะทำแบบไหนเดี๋ยวลดลงนิดนึงเพื่อให้เห็นทั้ง2อย่าง เดี๋ยวอาจารย์ก็จะใช้สติด้วยนะว่าเอายังไงดีนะคะ อ้าว26เนี่ย8ไม่มีเลยในนี้เนาะไม่น่าใช่นะตัดไปเลยนะ อันนี้คือตรงนะ279ไม่มีในนี้นะ280อันนี้เลขมงคลนะ0เอาสีเหลืองไปแล้วกันเนาะ29เป็น11ไม่มีแล้วนะ11 23แต้ม5ของอยู่ในนี้นะเอาไว้ก็ได้ใครชอบ อันนี้บ้านเลขที่น้องสาวอาจารย์เลยนะ23เนี่ย อันนี้นะ ต่อแล้วขึ้นมาทางที่2แต้ม9ไม่มีเนาะอันนี้แต้ม2สูตรระยะยาวชนกันนะอันนี้สูตรเดียวนะคะอาจารย์เขียนไว้เนี่ย2สูตรอันนี้1สูตร36แต้ม9 37แต้ม0สีเหลืองนะ ตรงนี้แหละเลขเหลืองเนี่ย อันนี้5อันนี้เอาเป็นเหลืองหมด38เป็น11นะ ไม่มีเนาะ12เหลือง6 33เอาใครชอบเบิ้ลเหลือง สำรองนะแต้ม6ตรงนี้66เป็น12เหลือง 6 7เป็น13ตรงนี้นะแต้ม3สีส้ม ถ้ามาตรงเลยนะ6 8เป็น14นี้ตรงนะถ้ามาตรงเลยนะ แต้ม4นะ6 9เป็น15 6 9เป็น15อันนี้เหลืองนะเหลืองเหลือง อันนี้6 3แต้ม9อ๋อไม่มีเนาะ อันนี้7 6ก็อันเดียวกันกับตัวนี้ เป็นตัวกลับนะ เป็นแต้ม3นะสีส้ม มันจะเป็นเลขเดียวกันเลยเนี่ยอันนี้6 7อันนี้7 6ถือว่าเลขเดียวกัน ต่อมา7 7เป็น14 14แต้มนี้นะ ใครชอบเบิ้ล7 8เป็น7 2 4เป็น15 15แต้มสีเหลืองๆนี่นะ7 9เป็น16สำรองนะ แล้วก็7 3แต้ม0สำรองนะ8 6เป็น14 8 6เป็น14นี่อีกหนึ่งตัวนะสีส้มนะแต้ม4เป็นคู่ของตัวนี้เลย6 8แล้วก็8 6นี่เป็นคู่กันนะ7 2 14เป็น15อันนี้แต้ม5นะเป็นแต้มสำรอง อันนี้8 8นะ8 8เป็น16นะ สำรอง นี่เลข8อาจารย์นะเนี่ย แล้วก็8 9เป็น17สำรองเนี่ยแหละอาจารย์ไม่ตัดทิ้งถ้าได้แต้มสำรองแต้มอะไรก็ไว้เผื่อคนเราชอบไม่เหมือนกันนะ8และ9 10 11ตรงนี้แต้ม1อันไหนที่ไม่ได้แต้มทั้งแต้มชนตรงนี้แล้วก็อันนี้แต้มสูตรเดียวระยะยาว33งวดก็เลือกตามนี้เลยนะ เอาที่ชอบแล้วกันแต่ถ้า3 4สูตรชนกันมันจะชนที่แต้ม4แต้มนี้เลยถ้าเอาหลายๆสูตรนะ ก็ตามนี้ก็แต้ม4ก็จะมีแค่6 8 8 6อันนี้ติดดาวไว้เลยตัวนี้ หรือว่าจะเป็นตัวกลับก็เป็นได้นะอะไรอะไรมันก็มาได้หมดนะถ้าเกิดมันจะมาบางครั้งมันก็ มาตัวกลับบางทีมันก็มาตัวตรงนะอาจารย์จะลดหน้าจอให้ทุกท่านได้แคปไว้นะ สำหรับคลิปนี้ทำสูตรนะคะระยะยาว36งวดนะมาฝากให้ FC นะคะอาจารย์ตัดมาให้ชมแค่7งวดลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ